สวัสดีค่ะ เป้ต่อเติมบ้าน CHOOSE นะคะ วันนี้เป้อยู่ที่หมู่บ้านชลดาจังหวัดสระบุรีนะคะ เรามาดูผลงาน พี ยู ฝ้าระแนงนะคะ อันนี้เป็นสีที่ลูกค้าเลือกนะคะ ก็ลองดูว่าออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลย ตรงนี้นะคะจะเป็นไม้ฝ้าไม้ฝาเชอร่านะคะ ตรงนี้ที่เจาะรูไว้ก็คือสำหรับไฟฝังฝ้านะคะ สี่นิ้ว ตอนนี้ช่างเราก็ทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะคะ เพราะว่าช่างเราทีมงานเราฝีมือแล้วก็เก่งนะคะ นิสัยดี perfect นะคะ perfect น่ารักนะคะ ก็ตอนนี้เราก็มาดูหน้างานกันว่าออกมาหน้างานเป็นยังไง อันนี้เป็นเสาระแนงที่ทางต่อเติมบ้าน CHOOSE แถมให้นะคะ เป็นเสาแบบนี้เลยนะคะ ถ้าอยากลูกค้าอยากได้เพิ่มแบบเป็นเหล็กลัดเลาะรอบเสาหรือว่าเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้าก็เพิ่มเงินตามจำนวนเหล็กนิดเดียวเองนะคะ ก็ส่งแบบให้เราดูเราก็ทำได้หมดนะคะ ถ้าชอบแบบไหนก็อยากให้ลูกค้าได้หลังคาได้เสาได้สีแบบที่ลูกค้าชอบนะคะ เพราะว่าหลังคาก็จะอยู่คู่กับบ้านเราไปอีกนานเลยนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศที่บ้านลูกค้านี่คือบรรยากาศดีมาก ก็จะมีต้นไม้ความเขียวขจีนะคะ แล้วก็มีหลังคาสวยๆมาด้วยนะคะ ก็หลบแดดหลบร้อนหลบฝนนะคะ ด้านบนของหลังคาเนี่ยทางเราด้วยความตรงนี้ที่เป็นต้นไม้เยอะนะคะ ทางเราก็ติดตะแกรงกันใบไม้ไว้ให้ด้านบน เพราะว่าถ้าเศษใบไม้ร่วงมานะคะ ก็สามารถทำให้เศษใบไม้เนี่ยมันสามารถอุดตันตรงตรงท่อหรือตรงรางน้ำได้นะคะ ทำให้ไม่ทำให้น้ำอ่ะไม่สามารถไหลลงมาตามปกติตามลงตามท่อน้ำทิ้งได้ปกตินะคะ เราก็จะใส่ไว้นะคะ ถ้าลูกค้าเห็นว่างานของเราสวยถูกใจนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจต่อเติมบ้าน CHOOSE นะคะ หรือว่าใน ไลน์ แอด choose dot roof ที่ขึ้นไว้นะคะ ยังไงก็เข้ามาติดต่อสอบถามได้นะคะ ทางเรามีแอดมินยินดีให้บริการนะคะ แอดมินน่ารักแล้วก็พูดจาดีนะคะ ยังไง confirm นะคะ ทางเราจะยินดีให้บริการอย่างเต็มที่กับลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ไปลาไปก่อนขอให้ลูกค้าทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มีความสุขมากๆค่ะ